ส่วนตน บ้างได้ยินข่าวลือจากหมอธรรมในหมู่บ้านข้างเคียง ว่าเคนพบเครื่องรางวิเศษทำให้ชีวิตรุ่งเรืองอย่างกระทันหัน ในยุคที่บ้านเมืองขาดแคลน บางหมู่บ้านโดนพวกโจรผู้ร้ายตระเวนปล้น คนยากจนต่างเดือดร้อนขณะเดียวกัน ผู้ที่หวังร่ำรวยก็ฉวยโอกาสกว้านซื้อเสบียงและขายข้าวของแพงๆ สร้างความทุกข์ยากแก่คนหมู่มาก มีพ่อค้าหัวใสคนหนึ่งนามว่าเถ้าแก่บุญ เขาเป็นเจ้าของห้องแถวและโรงสีข้าว กว้านซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาละแวกนั้นในราคาถูก แล้วนำไปขายต่อในราคาสูงลิบ ทำให้มีฐานะมั่งคั่งอย่างเร็ววัน เถ้าแก่บุญได้ยินข่าวเกี่ยวกับเคนและเครื่องรางประหลาด เขาจึงคิดหาช่องทางเข้าหาเคนเพื่อขอซื้อของดีไว้ครอบครอง อาจจะใช้ขยายธุรกิจค้าข้าวให้ใหญ่ขึ้น หรือเก็งกำไรอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เถ้าแก่บุญจึงส่งคนสนิทนำทองคำแท่งพร้อมเครื่องประดับอีกมากมาย ไปหาเคนที่กระท่อม เสนอแลกเปลี่ยนกับบ่วงนาคบาศ เคนปฏิเสธอย่างนุ่มนวลพร้อมอธิบายว่าตนไม่ได้เป็นเจ้าของบ่วงอย่างแท้จริง และจะไม่ขายเด็ดขาด เพราะเห็นว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรม เถ้าแก่บุญกลับคิดว่าเคนอาจเรียกร้องให้เพิ่มราคา เพื่อเพิ่มทรัพย์สินอีกหลายเท่า แต่เคนก็ยังปฏิเสธ เมื่อการเจรจาไม่บรรลุผล เถ้าแก่บุญเปลี่ยนเป็นข่มขู่ ถ้าเจ้าไม่ยอมขาย อย่าหาว่าข้าไม่เตือน บ่วงนี้อาจไม่ได้อยู่กับเจ้านานนักก็ได้ เคนได้แต่ยืนเศร้า ไม่ตอบโต้ เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายมีอิทธิพลทางการเงินและพรรคพวกมาก แต่เคนเองก็ไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดัน ไม่นานนักหลังจากนั้น ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด มีคนแปลกหน้าแวะเวียนมาสำรวจบริเวณบ้านเคนยามค่ำคืน บ้างเข้าใกล้ประตู บ้างเดินอ้อมรอบกระท่อม ราวกับจะหาช่องเข้าไปขโมยของ เคนรู้สึกได้ว่ามีเงาดำๆเคลื่อนไหวในความมืด เขาไม่กล้าวางบ่วงนาคบาศไว้ไกลตัว ต้องเก็บติดตัวตลอด ที่น่าแปลกใจ ทุกครั้งที่มีคนพยายามลักลอบเข้ามา ก็มักจะเกิดเสียงขู่ฟ่อคล้ายงูดังจากใต้ถุนบ้าน ทำให้คนร้ายตกใจวิ่งหนี เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นหลายครั้งจนเหล่าคนร้ายเริ่มลือว่า บ้านเคนมีงูผีหรือพญานาคคุ้มครอง และไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งอีก ฝ่ายเคนแม้จะอุ่นใจที่บ้านปลอดภัย แต่ก็ยิ่งหนักใจเมื่อสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังในบ่วงนาคบาศที่บางครั้งสั่นไหวเหมือนเตือนว่า